สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 97 69 14 89 29 67 19 64 16 11 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขชุด 2 ตัว 88 เข้า 2 ตัวบน นำแม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 4 ชุด 29 29 ของแม่ทำเนียรเป็น 92 19 16 11 ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียร 97 69 14 89 67 64 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ